ผ่านศึกค่ะ ผ่านศึกบางแก้วเพศผู้ห้าขวบ ดูนอนเป็น เป็นตัวเอสเลยเอวอ่อนจ้ะ อันนู้นป๊อปปี้ บางแก้วเพศเมีย ทรงหมูค่ะ เราไปเที่ยวสวนมากันค่ะ สวนอยู่จังหวัดนครสวรรค์แต่อำเภอตะคีก็จะค่อนๆมาทางกรุงเทพหน่อย เป็น เป็นเขตชายแดนของนครสวรรค์ที่ ใกล้กรุงเทพก็จะ ขับรถแป๊บเดียว ออกจากสวนวันนี้ออกจากสวนเร็ว ออกมาสิบ หก จุด ประมาณสิบ สี่โมงครึ่งอะค่ะ สิบหกจุดสามศูนย์น มาถึงบ้าน ชั่วโมงครึ่งได้ สิบหกจุดสามศูนย์ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ สิบแปดนาฬิกาประมาณเนี้ย เขาบอกว่ารถไม่ติดเลยค่ะ รถโล่งขาเข้า แต่ขาออกเห็นรถติดอยู่นะคะ คน คนกำลังออกกัน นี่เราเข้ามา เรารีบเสร็จงานแล้วเขาเข้ามา ทีนี้น้องหมา ทั้งสองตัวเนี่ย ขึ้นรถ ก่อนจะขึ้นรถก็จับอาบน้ำก่อน ลงแชมพูให้อย่างดีแล้วก็ผูกไว้ไม่ให้ ไม่ให้ไปไปที่ดิน เพื่อจะได้ขึ้นรถ รอให้ขนแห้งสนิท ระหว่างผูกหมาไว้อาบน้ำให้ก่อน เราก็จะอาบน้ำของเราเอง เพื่อให้ รอให้ขนออกมาแห้ง มันร้อนมากเลยค่ะ ขึ้นรถ ผ่านศึกไม่กินอะไรเลยนะ ก็ขึ้นรถมา พอมาถึงก็เอาน่องไก่ น่องไก่หนึ่งน่อง น่องครึ่ง น่องไก่ใหญ่ๆเลยนะคะ น่องครึ่งเราอบไว้ แล้วก็ให้ป๊อปปี้กินน่องครึ่งไปแล้ว พอมาถึงก็ให้ผ่านศึกกิน กินค่ะ อยู่สวนไม่กินอะไรเลย กินแต่ขนม กินแต่คุกกี้สิงคโปร์กับ กับ เอ่อ ยูโรคัสตาร์ดเค้ก แล้วก็กินน้ำ ไม่รู้เขาเป็นไร เราก็พอมาถึงที่นี่เขาบอกกิน ป๊อปปี้ก็นั่งดูเพราะว่า คงอยากกินแหละ แต่ว่านางกินแล้วก็เลยไม่ให้กิน เอาอาหารเม็ดกับนมให้กิน แล้วก็คุกกี้สิงคโปร์ นางก็เลือกกินคุกกี้สิงคโปร์กับ นม อาหารเม็ดไม่ไม่กิน ผ่านศึกกินอาหารเม็ดด้วยนมด้วย ต่อ ต่อจากน่องไก่ น่องครึ่ง อาหารเม็ด คุกกี้สิงคโปร์ นม กินหมดเลยค่ะหนุ่ม ชายหนุ่ม แล้วก็อยู่สภาพเนี่ย หมดแรง <laughs> เขาหมดแรงกันจริงๆค่ะ แล้วก็ขึ้นรถมานี่ เนื่องจากเนี่ย ป๊อปปี้ก็ตัวใหญ่ๆค่ะ ให้อยู่เบาะหลังเราเนาะ เป็นปิกอัพสี่ประตู ประตูหลังก็จะเป็นของเขาสองตัว ป๊อปปี้นอนตัวเดียวก็จะเต็มแล้วดูดิ ตัวใหญ่มาก นอนก็เลยบอกป๊อปปี้ ป๊อปปี้ขยับแบ่งๆกันนอนนะ พี่น้องกันรักกันนะลูกนะ อะไรเงี้ย ขยับนะคะ เขาก็ขยับไปนอนครึ่งหนึ่ง ผ่านตึกก็นอนอีกข้างหนึ่ง แต่เขาก็นอนไม่อยู่สุขหรอก นอน เหมือนว่านอนเดินไปเดินมาอะไรเงี้ย ผ่านตึกจะไม่ค่อยได้นอน กลับมาก็จะเป็นท่านี้ เมื่อยเต็มที่ วันนี้ที่สวนมีลมอ่อนๆแต่ร้อน ร้อนมาก มีลมแต่ก็มีแดด มีร้อน ขนาด ทำงานที่สวนต้องใส่เสื้อกล้ามค่ะ ใส่แขนยาวมันก็อบเนาะ เราก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้รักษาผิวเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ลุยเลยแล้วกันก็เลยใส่เสื้อกล้าม แล้วก็ใส่หมวก วันนี้ก็ตัด ตัดต้นไผ่มาหลายต้นอยู่ ตัดมาจะเอามาใช้งาน ก่อนที่จะโดน คนอื่นเขาเอาไป <laughs> รายงานมาเพื่อทราบค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ